สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบหก ค่ะ เป็นอีกหนึ่ง Hashtag ที่ขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งแบบดังข้ามคืนจริงๆเลยจ้าสำหรับแรปเปอร์สาวสุดฮอตน้องมิลลิที่รอบนี้ถูกปั่นกระแสแบนมิลลิจนเทรนด์เนี้ยขึ้นไปในโลกออนไลน์นะคะ สาเหตุเนี่ยเนื่องจากน้องออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์การกราดยิงที่หนองบัวลำพูแล้วน้องเขาแสดงความเห็นอะไรทำไมถึงโดนติดแฮชแท็กแบนได้ต้นดราม่ามันเป็นยังไงและชาวเน็ตเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้เราก็ไปฟังทั้งหมดได้ในแฮชแท็กแบนมิลลิค่ะ เรื่องราวมันเริ่มจากข่าวเศร้าใหญ่ประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เหตุการณ์การกราดยิงที่หนองบัวลำพูนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปในศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ทำการกราดยิงค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด สามสิบแปด คน และใช่ค่ะหลังจากที่นายกประเทศเราไปผัดหมี่โชว์ในขณะที่หลายคนกำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วม และรองนายกออกมาพูดจาถึงเรื่องนี้ว่าก็ทำยังไงล่ะคนมันติดยา หลังจากที่มีนักข่าวลงพื้นที่มากมาย หลังจากที่เรามีการปูพรมแดงใน crime scene เพื่อต้อนรับเหล่าข้าราชการชุดขาวและการวางพวงมาลาจากผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง หลังจากที่บังคับให้พ่อแม่พี่น้องของเหยื่อต้องตื่นมาซ้อมรับคนใหญ่คนโต หลังจากเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับกระแสของโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากค่ะ คือหลายคนมองว่าประเทศไทยแม่งโคตรไทยอ่ะทำไมจะต้องมีพิธีการบ้าบออะไรเยอะแยะด้วยอ่ะทำไมเราจะต้องบังคับให้เหยื่อเข้าร่วมทั้งๆที่เขาแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้วทำไมเราถึงกล้าเอาพรมแดงไปปูใน crime scene มีประเทศไหนเขาทำอะไรแบบนี้กันบ้าง พวกคุณแม่งไม่ได้มี empathy กับเหยื่อจริงๆอ่ะ พวกคุณแค่โหนอ่ะจากความคิดเหล่านี้ค่ะ มันก็ทำให้หลายๆคนออกมาแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะ ทั้งการที่สื่อเอาแต่นำเสนอเรื่องความรู้สึกของญาติผู้เสียชีวิต หรือการที่คนใหญ่คนโตลงพื้นที่ไปมากมายเพื่อแย่งพื้นที่ พี อาร์ ตัวเองกัน ที่ใดๆก็แล้วแต่มันล้วนไม่ได้มีประโยชน์กับญาติหรือว่าตัวผู้เสียชีวิตเลย และหนึ่งในบรรดาผู้ออกมาแสดงความเห็นไม่เห็นด้วยกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็คือน้องมิลลิศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังที่ตอนนี้มีงานเยอะสุดๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ โดยน้องมิลลิเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวในวันที่ เจ็ด ตุลาคมว่าไปก็เป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด ซึ่งก็มีคนเห็นด้วยกับน้องเป็นจำนวนมากค่ะทำให้ทวิตเนี้ยถูกรีไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ทวิตเลย แต่ว่าวันที่ เจ็ด ตุลาคมอ่ะมันดันเป็นวันเดียวกับที่เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีเนี่ยได้ส่งตัวแทนมาวางพวงมาลาให้กับผู้เสียชีวิตในสถานที่เกิดเหตุ ก็คือวันที่มีพรมแดงอะดังนั้นค่ะนอกจากฝั่งที่เห็นด้วยกับมิลลิมันก็เลยงอกเป็นฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับมิลลิขึ้นมานะคะ คือบางกลุ่มเขามองว่าการพูดจาของมิลลิเนี่ยจะสื่อถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ที่บอกว่าภาระเนี่ยด่าใครน้องเนี่ยจะต้องล้มเจ้าแน่ๆเนี่ยเป็นการทวิตด่าสถาบันชัดๆมันก็มีคนบางกลุ่มตั้งข้อสันนิษฐานนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วกลุ่มคนรักสถาบันก็เลยมีการลุกฮือขึ้นมาติดแฮชแท็กแบนมิลลินะคะแล้วก็รวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ขุดแล้วก็เอามาประกาศแบนสินค้าเหล่านี้ เพราะว่า เอาคนอย่างน้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์คือเขามองว่าน้องอ่ะพาดพิงถึงสถาบันไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นไร้ซึ่งความเคารพผู้อื่นถ้าปากแบบนี้มีแล้วก็ไม่ต้องพูดดีกว่าแล้วมันก็เกิดเป็นตรรกะแปลกๆขึ้นมาค่ะว่าการที่น้องคิดแบบนี้มันเป็นการคิดแทนครอบครัวเหยื่อเหอะคุณรู้ได้ยังไงว่าครอบครัวเหยื่อเขาจะไม่ดีใจเขาต้องดีใจอยู่แล้วสิในเมื่อเขาได้รับการใส่ใจขนาดนี้น้องอ่ะไม่ใช่ครอบครัวผู้สูญเสียไปเผือกอะไรกับครอบครัวเขาและถ้าพูดแบบนี้อีกหน่อยใครจะไปกล้าไปงานศพคนอื่นนะเขาก็มองว่าตัวเองเป็นภาระที่ไปงานศพคนอื่นหรือเปล่าอ่ะเราเข้าใจว่าทุกคนกำลังงงว่าที่เราพูดไปเนี่ยมันเชื่อมโยงมาจนถึงจุดนี้ได้ยังไงไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าเราก็งงเหมือนกันแต่ว่าใช่ค่ะมันเป็นตรรกะหนึ่งที่โผล่มาในแฮชแท็กนี้ก็คือมองว่ามิลลี่พูดว่าคนที่ไปงานศพเหยื่อเป็นภาระซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าตรรกะนี้มันมาจากไหนนะคะอีกมุมนึงค่ะก็มีคนบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนดังทำไมถึงไม่ใช้กระบอกเสียงไม่ใช้ความดังของน้องพูดในสิ่งที่มัน positive พูดในสิ่งที่ญาติเหยื่ออยากจะได้ยินพูดในสิ่งที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันล่ะทำไมถึงเอามาพูด hate speech แบบนี้น้องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำไว้กับสังคมด้วยอย่าชี้นำสังคมไปในทางที่ผิดแล้วก็มีการยกตัวอย่างเคสของคุณอ้ำพัชราภาที่มีการไปทำบุญมอบเงินบริจาคให้กับน้องๆผู้จากไปพร้อมชื่นชมว่าเนี่ยดาราจริงๆอ่ะดาราดังจริงๆเขาต้องวางตัวแบบเนี้ยเขาต้องแบบมีกาลเทศะเขาไม่ต้องพูดมากเขาไม่ต้องทำอะไรอันนี้คือดาราจริงๆเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆแต่มิลลี่เทียบไม่ได้หรอกอ๋อพูดถึง hate speech แล้วในแฮชแท็กนี้น้องโดนบูลลี่เรื่องสีผิวเยอะมากเลยนะนอกจากนี้ค่ะนักร้องดังอย่างคุณศรีสุวรรณจรรยาก็ได้มีการออกมาตั้ง status แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าช่วยกันแบนสินค้านางข้าวเหนียวมะม่วงที่ชังชาติชังเจ้าแบนไปทุกค่ายทุกบริษัทที่เอานางมาเป็นพรีเซนเตอร์แฮชแท็กพวกก้าวล่วงสถาบันต้องไม่มีที่ยืนสรุปง่ายๆคือกลุ่มคนที่ถูกชาวเน็ตเรียกว่าสลิ่มอ่ะเขาเข้าใจแล้วก็ปักใจเชื่อว่าไอ้ status ของน้องมิลลิเนี่ยจะต้องเป็นการพูดถึงเจ้าแน่นอนจริงๆเรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละแล้วก็จะเสริมมาพวกตรรกะแปลกๆอย่างที่เราได้เล่าไปอ่ะแต่ทีนี้ค่ะมันก็มีคนตั้งคำถามขึ้นมาค่ะว่าแล้วทำไมพวกกลุ่มคุณสลิ่มเนี่ยถึงมั่นใจเรื่องเลยว่าน้องมิลลิอ่ะเขาพูดถึงเจ้าหรือมันเป็นการพาดพิงสถาบันจริงๆเพราะน้องก็ไม่ได้พูดขยายความอะไรมากกว่านั้นนะ status น้องมันก็มีแค่นั้นนะตอนที่เขาฟังตอนแรกประโยคเนี่ยเขายังนึกถึงพวกนักข่าวที่ลงพื้นที่หรือว่าพวกข้าราชการตำรวจทหารต่างๆที่ลงไปหาเรื่อง พี อาร์ ตัวเองอยู่เลยเขาไม่ได้นึกถึงเจ้าไม่ได้นึกถึงอะไรเลยซึ่งเคสนี้มันก็ไม่มีใครตอบได้นะคะเพราะน้องก็ลงแค่นั้นจริงๆแล้ววันที่น้องตั้ง status อ่ะมันเป็นวันที่มีการวางพวงมาลาก็จริงแต่มันก็เป็นวันเดียวกับที่มีคนใหญ่คนโตลงไปพื้นที่เยอะแยะไปหมดคือมันเป็นวันที่เกิดเรื่องเรื่องทุกอย่างขึ้นอ่ะมันไม่ใช่วันที่มีการวางพวงมาลาอย่างเดียวอ่ะแล้วทำไมสลิ่มถึงได้มั่นใจจังอ่ะว่าน้องจะต้องพูดถึงเหตุการณ์เรื่องพรมแดงเรื่องการวางพวงมาลาอย่างเดียวอะไรเงี้ยนอกจากนี้ค่ะนอกจากมิลลีแล้วยังมีศิลปินอีกคนที่ออกมาให้ความเห็นในแนวเดียวกันนะคะนั่นก็คือหนุ่มเติร์ดศิลปินดังจากวงเจอรี่เบิร์ดคุณเติร์ดเนี่ยออกมาทวิตส่วนตัวว่าเราเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียนะแล้วนี่พ่อแม่เสียลูกไปลูกยังเล็กอยู่เลยเป็นเราเราไม่รู้จะทำใจยังไงอ่ะทำไมเราต้องให้เขาถือป้ายเชียร์หรือยืนต้อนรับข้างพรมแดงปูพรมแดงทำไมกาลเทศะอยู่ที่ไหนแทนที่จะมาปลอบขวัญให้กำลังใจ กลับมาแย่งซีนให้เขาเป็นตัวประกอบ แฮชแท็กกราดยิงหนองบัวลำพูค่ะแล้วในสถานการณ์นี้โซเชียลมีเดียเขาคิดยังไงกับแฮชแท็กนี้กันบ้างแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็ทีมมิลลิล่ะค่ะหลายคนมองว่าถ้าลูกหลานของเราเพิ่งถูกกราดยิงเสียชีวิตเรายังไม่มีเวลาจะทำใจเรายังเข้าใจอะไรไม่ได้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็อยู่ๆมีคนมาบอกว่าทุกคนคะพรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นไปรอรับคนนู้นคนนี้มาเยี่ยมนะคะจะต้องไปยืนรอที่พรมแดงจะต้องมีการจำชื่อจำยศจำว่าเคารพใครแบบไหนมันอุบาทปะแม่งบ้าบอมีประเทศไหนในโลกที่เขาทำแบบนี้บ้างอะชาวเน็ตเขามองว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะมียศใหญ่มาจากไหนก็ตามถ้าจะลงไปพื้นที่เพื่อลงไปทำแบบเนี้ยอย่าไปเลยถ้าคุณแค่อยากจะลงไปพื้นที่เพื่อเอาความสูญเสียของคนอื่นเขามาสร้างคอนเทนต์ให้กับตัวเองอะไหนจะเรื่องการมาขอรับบริจาคจากรัฐบาลเพื่อไปช่วยเหลือเหยื่ออีกปีนี้รัฐบาลให้งบร้อยกว่าล้านกับตำรวจเพื่อไปคุมม็อบนะคะแต่พอวันที่ตำรวจฆ่าประชาชนกลับมาให้ประชาชนบริจาคกันเองนี่รัฐบาลหรือขอทานคะเนี่ยนอกจากนี้ตำรวจเองก็ยังไม่ได้มีการขยับเขยื้อนในองค์กรเรื่องที่ว่ามีเคสยาบ้าระบาดอยู่ในหมู่ตำรวจนะไม่เห็นจะมีใครออกมารับผิดชอบหรือต้องโดนลงโทษอะไรใดๆเลยส่วนคนที่ติดแฮชแท็กแบนมิลลิแล้วเขาแบนมิลลิจริงๆมีไหมก็มีค่ะแต่ถ้าพูดตามตรงใน ทวิตเตอร์ ก็ไม่ได้เยอะก็คือยอดคนรีไม่เยอะส่วนมากถ้าไม่บูลลี่น้องเขาก็จะให้เหตุผลแปลกๆอย่างเช่นในเวลานี้ควรจะพูดจาให้กำลังใจกันสิน้องเนี่ยแม่งเลวทรามมากเลยที่ออกมาพูดแบบนี้อ่าคือเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เหมือนไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่สังคมพยายามจะสื่อออกไปตอนนี้นะเพิ่มเติมเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุผบตรออกมาให้สัมบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะทำไปเนื่องจากเมายาบ้าแต่ข่าวล่าสุดออกมาแล้วว่าตรวจไม่พบสารเสพติดในตัวผู้ก่อเหตุนะคะก็คือตอนก่อเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เกิดอาการเมายาแล้วก็ไม่ได้เสพยาภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่มันก็ยังปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีค่ะว่าตำรวจนายนี้มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆตั้งแต่สมัยเป็นตำรวจละจากบทสัมของตำรวจที่ออกมาแถลงในตอนแรกนะคะก็คือเขาบอกเองว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกไล่ออกจากราชการเนื่องจากประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ทีนี้คำถามของสังคมต่อมาก็คือหลังจากถูกรู้ว่ามีประวัติยาเสพติดแล้วอ่ะทำไมข้าราชการตำรวจถึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะอย่างเช่นไม่ได้พาเขาไปบำบัดไม่ได้มีการยึดอาวุธนอกจากนี้ก็ยังมีคำถามอีกคำถามหนึ่งจากญาติผู้เสียชีวิตถามมาถึงท่านนายกนะคะบอกว่ายาบ้าระบาดหนักขนาดนี้นายกจะรับผิดชอบยังไงซึ่งก็แน่นอนว่าคำถามนี้ก็ไม่มีใครตอบอีกเช่นเคยนะส่วนเรื่องปืนค่ะเรื่องปืนรอบนี้มันจะแตกต่างจากเหตุการณ์ยิงที่โคราชนะทุกคนคือเหตุการณ์การกราดยิงที่โคราชอ่ะปืนนั้นน่ะเป็นปืนผิดกฎหมายที่เขาปล้นมาจากคลังทหารแต่ว่ารอบนี้ปืนที่ผู้ก่อเหตุใช้อ่ะมันเป็นปืนในราชการคือเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะอ้าวแล้วทำไมออกจากการเป็นตำรวจแล้วเขาถึงยังสามารถครอบครองปืนได้อีกล่ะคือมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของตำรวจอย่างนี้ทุกคนเนื่องจากตำรวจประเทศนี้ไม่มีสวัสดิการเรื่องปืนให้ ดังนั้นคนที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็จะสอบเป็นตำรวจแล้วก็ไปสอบใบอนุญาตพกปืนจากนั้นน่ะก็จะไปซื้อปืนของตัวเองโดยเขาจะซื้อปืนได้ในราคาที่ถูกกว่าคนทั่วไปนะคะแต่พอซื้อมาแล้วอ่ะมันก็จะเป็นทรัพย์สินของตัวเองไม่ใช่ทรัพย์สินของราชการทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนเขาออกจากราชการตำรวจอ่ะเขาต้องคืนทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นของราชการใช่ไหมแต่ปืนอ่ะเขาซื้อหามาด้วยเงินของตัวเองมันเป็นเงินส่วนตัวไงเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องคืนปืนไปด้วยนะคะสิ่งที่น่าสนใจของเคสนี้ก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยมีประวัติยาเสพติดเคยมีประวัติชักปืนขึ้นมาขู่ผู้อื่นหลายครั้งแล้วก็ต้องออกจากราชการด้วยคดียาเสพติดด้วยแล้วทำไมตอนออกจากราชการเขาถึงไม่มีการยึดอาวุธปืนไว้ล่ะคือเข้าใจนะว่ามันเป็นของส่วนตัวแต่ว่าในเมื่อคุณมีประวัติยาเสพติดแล้วคุณมีอาวุธปืนอ่ะคือมันไม่สมควรจะมีถูกปะหรือต่อให้คุณไม่ยึดอาวุธปืนอ่ะคุณก็ต้องมีการยึดไลเซนส์การพกพาอาวุธปืนหรือเปล่าแต่อันนี้คือคุณไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่ให้ออกจากราชการไปเฉยๆแล้วมันก็เกิดเหตุที่เกิดขึ้นตามมาจากปืนที่เป็นปืนถูกกฎหมายอ่ะอันนี้ไม่ใช่แค่สภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุอย่างเดียวที่ไม่ปกติแล้วแหละแต่เป็นกฎหมายการพกพาปืนในไทยที่ไม่ปกติเช่นกันค่ะดังนั้นมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะออกมาแก้ไขกฎหมายเรื่องการพกพาปืนนะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องราว แฮชแท็ก แบนมิลลิค่ะเราทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้เป็นค่าทิปต่อไปค่ะในมี Ig แล้วไปตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย